สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เป็นจังไดค่ะท่านผู้ชมถือกันแน่บ่ค่ะ
ครับ
ค่ะ เอ่อน้ำเชียก็ถือแต่ว่า บ่คุ้มคือพี่น้องว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะได้ซ่อมค่ะถือได้แต่ว่าถือเนาะค่ะซ่อมค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ค่ะ ซ่อมหลายอยู่
สำลายอยู่ครับผม
<laughs> ค่ะ โอ้ค่ะ เอ่อแม่อ้อยเพิ่นโทรมาวังคะแลงนั่นเพิ่นก็ฝากความมาว่าขอโทษ อ่า เอฟ ซี หลายๆค่ะ เอ่อแต่ว่าเลขวิ่งแม่ก็เข้าอยู่เด้อค่ะ
สองสายเขาสายหนึ่งเนาะเขาหาครับผม
ค่ะ แล้วเพิ่นก็เอาประกบเลขก็หก ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์ในคลิปน้ำเชี่ยก็บอกว่าตัดในเด้อพี่น้องตัดในเด้อ
ครับ
ค่ะ ตัดหกห้าเจ็ดห้าไปจังสี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอ่อเพิ่นก็เข้าทางพุ่นเขาเจ้าก็ได้หลายอยู่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นตัดเลขมันบ่หลายคู่มันเป็นบนคือบนค่ะ
ครับ
อ่าเลขวิ่งเพิ่นห้าตัวเดียวบนก็ยังเข้าอยู่เนาะค่ะอ่าเป็นสายของ ที่ว่า
สายอีกสายหนึ่งเนาะ
เก้าเจ็ดเป็นสายของเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
ครับ
สายของเจ็ดนั่นจะได้ ไวๆนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมจะได้ไวๆน้ำเชี่ยก็จะปล่อยให้ตองหวดไปเลยค่ะ
ครับ
โอ้เลขปูดำเนาะลวงไข่เนาะ
โอ้ยครับพี่น้อง
ค่ะ
ปูเพิ่นก็ให้อีหลีเด้อครับผม
อืมจะไปอีกอยู่ค่ะ
แปดห้าสอง
ยังมีอีกค่ะ
ครับ
แพรรี่ค่ะท่านผู้ชม
แพรรี่ อันนี้
เอ่อเก่ามาเชียกับน้ำเชีย เขาจะเอาตัวใดดีเท่า
ครับ
เอ่อ ให้ลูกตัดสินเป็นทางเลือกค่ะ
ตอนแรกให้อ่าลูกดิกแหล้วครับผม ลูกดิกเพิ่นบ่คาบ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยน้องก็เลยเห็นว่าอายเฮ็ดหยังก็เลยย่างมาคาบ
ค่ะ ค่ะ
ตัวแรกได้เจ็ด
ค่ะ
ตัวที่สองได้ห้า
ค่ะ
ตัวที่สามได้หกครับพี่น้อง
ค่ะห้าหกเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ครับ โอ้เก่งอย่างนี้แพรรี่
ค่ะก็เลยได้น้ำนองอะล่ะค่ะได้ก็บ่คุ้มดอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ห้าหกเจ็ดมันกลับไปชนแม่อ้อยชนพอชลบุรีสุดยอดเนาะค่ะท่านผู้ชมพอชลบุรีค่ะ เอาคลิปนี้น้ำเชี่ยก็จะมาสรุปแนวทางว่าสำนักใดเพิ่นเข้าเพิ่นเดินดีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะอ่าถ้า เซียนหรือว่าอาจารย์แม่ เอฟ ซี หรือว่าฝันแม่นคำนวณหลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยบนคือบนล่างคือล่างอ่าเรียนเชิญมาเอาบอกน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเบอร์โทรศูนย์
ครับ
เก้า สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เจ็ดค่ะท่านผู้ชม ห้าแปดหนึ่งเจ็ด ค่ะ กราบขอบพระคุณปู่แล้วก็อาจารย์ทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ที่นำแนวทางให้น้ำเชียส่งให้พี่น้อง จนว่าได้รู้ว่าสำนักใดเพิ่นเข้าวินเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะสำนักที่เพิ่นบ่เข้าก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิ อ่า บ่เข้า
อ่า
ค่ะเพิ่นก็จะเข้าคือเก่าค่ะเอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมแม่นที่สุดแม่นที่สุด ย้ำอีกเลยค่ะคือแอดยืนหลักร้อยค่ะ
ตั้งแต่ลงมาเนาะ
ค่ะ
ลงคลิปให้เบิ่ง
แต่แต่น้ำเชี่ยเบิ่งอ่าแอดก็มาประมาณ สองสาม เดือนแล้ว
ครับ
ค่ะก็เข้าค่ะเน้นเจ็ดแม่ค่ะท่านผู้ชมนี่เห็นบ่เน้นเจ็ด กอดกันอีก
สุดยอด
ค่ะ ตอนนั้นให้เน้นศูนย์ เลขเพิ่นแตกสามตัวเด้อค่ะแต่ว่าน้ำเสียบ่ได้นำมาลงแต่ว่าอาจารย์ประกบมันก็ถือว่าหลายอยู่ค่ะน้ำเสียมาลงพี่น้องก็จะว่า เลขหลายปานนี้บ่ถูกสิจังได๋หั้นนะค่ะเว้ากับผู้เพิ่นส่งให้อยู่ ค่ะเพิ่นอยู่ใน กลุ่มของแอดจังซี่นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็จะปล่อยต่องวดเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นแตกสามโตพุ่นน่ะค่ะ หลักร้อยแม่นอีหลีค่ะ เลขวิ่งแปดค่ะท่านผู้ชมแอดเพิ่นก็เข้าค่ะ
สุดยอดเนาะ
ค่ะอ่างวดว่าหันเพิ่นให้วิ่งหนึ่งน้ำเสียบ่ได้เอามาลงค่ะ เดี๋ยวน้ำเสียสิเกาะอาจารย์ไว้ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เอ่อนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสายนี่นี่นี่สายนี่ เห็นบ่เฒ่า
อ่าครับ
สายนี่คู่กันกับแม่อ้อยมานี่ที่บอกน้ำเชี่ยมาค่ะท่านผู้ชมเนาะ
วันนี้ส้นหาก็บอกกันอยู่
ค่ะ
ครับ
เอ่อเพิ่นพากันร้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมร้อยสองกับหาบนเพิ่นก็ได้ นี่เด้เฒ่าเพิ่นประกบคู่มันชนกันเห็นบ่มันเข้าคู่ทางกันไปเห็นบ่
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
สายที่แม่อ้อยได้หานี่สิได้ไว้ก่อนสายวิ่งศูนย์อยู่เนาะ
แม่นแม่นค่ะแม่เพิ่นโทรมาอาจจะสองมืออาจจะได้เด้อค่ะท่านผู้ชมสองวันน่าจะได้ค่ะ
ครับครับ
นี่ล่ะค่ะ พอเพิ่นไล่มาแล้ว เพิ่นได้
อืมครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นร้อยสองตัวค่ะท่านผู้ชมเอา
ครับ
ค่ะ นี่แม่ค่ะเพิ่นเพิ่นตัดน้ำหมูเศร้าน้ำเชี่ยก็ว่าตัดเด้อค่ะหกห้าจังสีเนาะ
ครับ
หกศูนย์จังสีค่ะเจ็ดห้า ค่ะ คันน้ำเชี่ยตัดกับเขาคือปกติค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมพ่อเอกเข่าอีกแล้วเก้าเจ็ดกับเข่าว่างหัน
อืม
ค่ะห้าเจ็ดตรงตรงหลักสิบพอเพ่งกอดกันเกือบทุกงวดค่ะเก้าเจ็ดนะเถ่าเห็นปะ
สุดยอด
เลยก็ห้าเจ็ด แล้วก็มีหยังอีกเถ่าโอ้หลาย
ครับหนึ่งหาก้อนหน้านี้เก้าศูนย์
ค่ะ โอ้หนึ่งห้าเก้าศูนย์อีกเก้าเอ้า
โอ้สี่หางวดแล้วพี่น้อง
หาหนึ่งเนาะเฒ่า
แมน
หาหนึ่งแล้วก็มาเก้าศูนย์
ครับเก้า
แล้วก็มาเก้าเจ็ดแล้วก็มาหาเจ็ดนี่นี่
เก้าเจ็ด เหลือหยัง
อ่าเหลือหยังติ เดี๋ยว <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวจังค่อยว่ากันพี่น้องเนาะ
หลักสิบพ่อเพลงผ่านค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อาจารย์มอมแมมมาเด้อค่ะอาจารย์มาเด้อค่ะ ตามไม่ค่ะ พ่อชลบุรีเลขล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อชลบุรีเลขล่างค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังทีหลังค่ะ อ่าหลักสิบปล่อยเป็นงวดแรกอันนี้หลุดขันเป็นหานี่โอ้เข่าเลย
ครับ
ค่ะ หลุดตามไม่ค่ะพอชลบุรีนี่ถือว่าสุดยอดอยู่ดีค่ะ อ่าก็จะเอางวดหนึ่งท่านว่ามาให้เบิง สิให้เบิงแบบนี้ค่ะ
ครับ
อ่าหนึ่งท่านว่าลักนี่ก็มีเก่าอันบ่เท่า
ครับ
ตัวแปรมีอยู่สองสองสูตรนี่นี่นี่ สองสูตรนี่ มันต้องติดสองสูตรนี่แม่เฒ่านี่
อืม
ค่ะเบิ่งดีๆแล้วค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย เก้าเจ็ดที่เลขออกนี่เนาะนี่เห็นบ่
ครับ
บันเบิ่งอันนี้เฒ่าตัวแปรเบิ่งดู นี่ตัวแปร
เจ็ดมาตัวแปรแล้วเนาะมาแล้วบัดนี้
ค่ะ นี่ตัวแปรสิอยู่ในนี่นี่ หาเห็นบ่
ถูกต้อง
ค่ะ มันสิอยู่สองแถวนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมนี่เลขพอ
เริ่มจะเข้าใจแล้ว
ค่ะ
เอาเอาสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สามว่างไว้ก่อนแล้วก็มาเบิ่งสูตรที่สองนี่เนาะเพื่อจะมาประกบ
แม่น เออถูกต้อง
ครับ
เพิ่นสังเกตเพิ่นสิ
<laughs> ว่าเสียวน้ำยังไงพี่น้องเดี๋ยวน้ำเชี่ยเอามากลางสิอย่างเรื่องวันหนาเด้อ
<laughs> อืม
สามแผ่นเนี่ยเอามากลางสิครับผม
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นบ่เว้าหลายเด้พ่อนี่ค่ะ
โอ้เพิ่นลงล่างตัวนี้
โอ้ยพ่อลงล่าง อันนี้ยังคงเดิมค่ะท่านผู้ชม
นี่ นี่ก็ได้น้ำนี่น้ำ
พอนี่ล่ะได้นำอันนี้ล่ะ
<laughs> ครับ
แล้วให้ให้แพรลี่มาตัดสินใจให้ค่ะท่านผู้ชมแพรลี่เพิ่นคาบ ได้เจ็ดหาค่ะ
ครับ
พ่อชลบุรีและแม่น้องจอกเพิ่นหลุดเนาะไปเข้าเด่นเดินดีของเก่ามาเชียค่ะท่านผู้ชม ค่ะแต่ว่าคันเอาแม่เพิ่นนั่นแม่พม่ามากกับเขาคือเก่า
เขาคือเก่าเพิ่นมีเจ็ดคือกัน
ค่ะเพิ่นมีเจ็ดคือกันนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมตามไม่พอหลุดไปลางเนาะ
ครับ
ถือว่าหลุด บ่ว่าเขาเด้อค่ะถือว่าหลุดค่ะ
ครับ
โอ้ยสามตัวเนาะเฒ่า
ครับ
นี่แหมเพิ่นห่วงสองเนาะ
ครับ
เพิ่นห่วงสอง น่าเสียดายอยู่ค่ะท่านผู้ชมเกือบแตก พ่อรปภเขาเฉพาะเอ่อหลักร้อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เจ๊ฟาร์มหมูกอดกันเด้อค่ะท่านผู้ชมห้าเจ็ดกอดกันเลขเด่นเนาะ
โอ้เลย ครับ
ค่ะ แม่มะลิเข่าสูตรเดียวค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับตัวเด่นตัวเดียวเนาะ
เข่าตัวเด่นตัวเดียวค่ะ เอ่อ พี่ใหญ่กทมวางหลักสิบล่างแม่นอีหลี
โอ้
ค่ะคือแปดเนาะ
ครับ
ค่ะคือแปดค่ะท่านผู้ชม เอ่อน้ำเชียร์ประกบเลขล่างสี่สำนัก อ่า บ่เข่าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ประกบบ่เข่าแต่ว่าเลขเพิ่นเข่านี่
สังเกตนี่เนาะแม่บรีกับหนูนำทิม
ค่ะ แต่มันก็หลายตัวเนาะ
ครับ
ค่ะ ปูสมไส้เด้อค่ะท่านผู้ชมปูสมไส้
โอ้ โอ้ลงราง
ค่ะลงลาง ค่ะน้ำเชี่ยสิตามไม่อยู่ เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเอาสามตัวนี่เพิ่นเฮ็ดบนลาง
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าเลขมันมักสิไปบน
ครับ
ค่ะ ปูเอาบนลาง อ่าน้ำเชี่ยก็ถามปูอยู่ว่าเลขเดินไปบนหรือลางดีปูบนก็เลยเป็นบนเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ แม่ทางเหนือเข่าตั้งแต่เลขประจำวัน งวดหน้ากับวันเสาร์เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ต้องติดหนึ่งกับเจ็ดอันนี้แม่รุดค่ะ สูตรพี่ประกายสูตรใหม่นานเริ่มเดินดีแล้วดิค่ะท่านผู้ชมเขามาหลายงวดแล้วดิ ค่ะแต่ว่าเพิ่นถือว่าสูตรเก่าเพิ่นมันเดินเดินดีเพิ่นเลยลองเบิง อ่ายังเบิงก่อน
ครับ
ข้างขามันเข้าอีกเพิ่นก็จังคันมันบ่เข้าเพิ่นก็จะเอาสูตรนี้มา
ครับสูตรใหม่เนาะ
ค่ะสูตรใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมแกะกล่องสูตรใหม่เลยเข้าอีหลี ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะปล่อยต่องวดให้เก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สูตรใหม่ โอ้ยเข้าอีหลีพ่อลุงเอ้ย เจ้าเป็นหยังคือบ่ฝาโลงเจ็ดห้าเจ็ด พ่อให้ลูกให้หลานได้ได้ เอฟ ซี ได้ทำบุญหาแหน่กะไข่เนาะ
ไปเขาแต่อายุเนาะ
ไปเข้าแต่อายุ เจ็ดห้าเจ็ดฝาโลงโอ้้ยบ่ถือแต่เคียงหัวเนาะ
โอ ครับ
ค่ะ
สูตรลุงนี่
โทษผู้เสียชีวิต อ่าแอดโคราชค่ะท่านผู้ชมหลุดค่ะหลุด
ครับ
หลุดตามไม่อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ โอ้ยพ่อใหญ่แม่เฒ่า
ฝันว่าได้จับปลาพี่น้องตีแต่เจ็ดแปดคิดว่าลืมว่าเจ็ดหาเนาะกับแปดหา
โอ้ย บ่คันว่าจั่งซี้เลขเข้าแล้วรู้หมด
<laughs>
ค่ะอันนี้เรื่องจริงคือ
เสียดาย
เอฟ ซี ว่า
แม่น
ค่ะ
อันนี้เบิ่งในหนังสือทำนายฝันเนาะ
ค่ะ เพิ่นว่า กูเบิ่งทำนายฝันแล้วกูตีเอาดอกเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ตียังไก่กว่าเลยพี่น้องเจ็ดหาเจ็ดสองหา
โอ้ย ค่ะ พ่อเอกค่ะท่านผู้ชมพ่อเอกค่ะ พ่อเอกมาแล้วค่ะพ่อเอกรักเขาเขา
โอ้
รักหน่วยเป็นหลักสิบ
ครับ
ค่ะหลักสิบอีหลีหลุด เข่าสองหลุดหนึ่งแล้วค่ะ
มันก็เป็นเลขดับเพิ่นพร้อมเนาะเพิ่นก็ดับอยู่อีหลี
แม่น ดับอยู่
ดับส่วนเด่น
ค่ะ ปันใดค่ะท่านผู้ชมปันใด
นี่นี่ครับผม
แต่ว่าเพิ่นให้หลักหน่วย
ตามมาสองงวดแล้วครับผมเลขล่าง
เพิ่นให้หลักหน่วย คัน คันพี่น้องมา ว่า เพิ่นให้หลักหน่วยถือว่าบ่เข้าจักสิว่าจั่งใดเนาะ
ครับเลขหกหางนี่ก็ได้
พี่น้องก็วิ่งเอาก็ได้ที่ล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าน้ำเชียเห็นนะคะท่านผู้ชมแบบนี้เนาะโอ้อีพอสุดยอดอีหลีเนาะโอ้
ครับ ครับ
นี่
โอ้ยพี่น้อง
ซ้ำใจเนาะค่ะท่านผู้ชมเก่ามาเชียร์จักเฮ็ดอีหยัง
ครับ
เลขออกแล้วเลี้ยวเบิ่งหน้าเพิ่นหน้าลาเลยค่ะ
แฝดหานาตีตัดออกมาให้เลย
โอ้ปูให้คักเนาะเฒ่า
ครับ
สมกับเฮาอยากไปค่ะอีหลี
งวดว่างันเป็นน้ำเชี่ยครับพี่น้องหนึ่งเก่างวดนี้เก่ามันเชี่ยเลยครับแปดหาตรงๆเลย
อืม ไปอีกค่ะอ๋อค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เลขก็มีเข้ามีหลุดบางอาจารย์ที่น้ำเชียตามไปเพิ่นหลุดบ่แม่นว่างวดหน้าเพิ่นจะบ่เข้าเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าเผลอเข้าโลดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าว่าเอา ผันเข้าถ้าเอาผันหลุดเนาะค่ะตัวเลขเนาะ
ครับ
ค่ะก็จักสิเฮ็ดจังไดมันหลุดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ทางส่องเจ้าของส่องกะนำคือกันค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฝันแม่นหรือว่าคำนวณแม่นๆโทรมาบอกน้ำเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เจ็ดค่ะ เดี๋ยวแม่ออยเพิ่นจะปล่อยตองงวดเด้อค่ะแล้วก็อีกหลายสำนักอยู่เพิ่นจะปล่อยตองงวดค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวน้ำเชียร์สรุปแล้วน้ำเชียร์ก็จะค่อยจะลงให้ สำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ